แม่ตาลพามู EP นี้นะคะ เราจะไปมูกันที่อาสมพ่อแก่ที่วัดพระพิเรนทร์ค่ะ และก่อนที่ตาลจะไปไหว้พ่อแก่นั้น ตาลขอแวะไปสักการะหลวงพ่อดำซึ่งเป็นพระประธานของที่นี่กันก่อนนะคะ องค์พ่อแก่ถือเป็นหนึ่งในบรมครู ณ อาสมแห่งนี้มีเศียรครูมากมาย มาที่นี่ทุกครั้งเหมือนได้กลับไปไหว้ปู่ย่าตายาย ลองสังเกตดูนะคะ ตอนเด็กๆ เวลาเราไปไหว้ปู่ย่าตายาย ก็มักจะได้เงิน ได้ขนม ได้รับพรดีๆกลับบ้านอยู่เสมอ มาที่นี่ก็เช่นกันค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ที่ขอได้ไหว้รับทำให้ตัวตนเองมักจะแวะเวียนมาที่นี่อยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวค่ะ